ข้อสี่ จำนวนใด คูณจำนวนใด เท่ากับ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ให้สังเกต คำตอบก็คือ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ลงท้ายด้วย สอง เป็นจำนวนคู่ ให้เราเติมจำนวนใดก็ได้ หนึ่งจำนวน นะคะ ที่เป็นจำนวนคู่ เช่น สอง สี่ หก แปด แบบนี้นะคะ ที่เป็นจำนวนคู่ เราสามารถเติมลงไปได้หนึ่งจำนวน สมมุติว่า เราเติมสอง เป็นการคูณ เวลาหาคำตอบ เราจะใช้การหารมาช่วยในการหาคำตอบ หลังจากที่เราไปเติมไปหนึ่งจำนวนแล้วนะคะ เป็นการคูณ เวลาหาคำตอบ เราจะใช้การหารมาช่วยในการหาคำตอบเพื่อหาอีกหนึ่งจำนวนที่เหลือ เราก็จะนำ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ตั้ง หารด้วยสอง ทำการหารค่ะ ตัวตั้ง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ตัวหาร สอง สอง คูณอะไรจะได้ สอง สอง คูณหนึ่ง เป็น สอง สอง ลบสอง เหลือ ศูนย์ ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข สาม สอง คูณอะไร ไม่เกิน สาม สอง คูณหนึ่ง เป็น สอง สาม ลบสอง เหลือ หนึ่ง ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข ห้า สอง คูณอะไร ไม่เกิน สิบห้า สอง คูณเจ็ด เป็น สิบสี่ สิบสี่ แล้วนับให้ถึง สิบห้า สิบสี่ แล้ว สิบห้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่ง ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข สอง สอง คูณอะไร จะได้ สิบสอง สอง คูณหก เป็น สิบสอง สิบสอง ลบ สิบสอง เหลือ ศูนย์ เรานำ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง หารสอง ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ข้อสี่เราก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คูณ สอง เท่ากับ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ